สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันจะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันก็กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line แอดที่ @toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของบิ๊กตู้โรเมลู ลูกากูกองหน้าตัวยืมจากเชลซีที่ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานอดีตต้นสังกัดด้วยการยืมตัว 1 ฤดูกาลแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะค่ายืมเนี่ย8ล้านยูโรแต่ตอนที่ย้ายจากอินเตอร์มาอยู่เชลซีเมื่อปีที่แล้วเนี่ย100ล้านยูโรนั่นคือค่าตัวล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์เปิดตัวกับอินเตอร์เนี่ยโอ้โหกระแทกใจแฟนฐานอากาศขาดรักเชลซีเหลือเกินโดยบอกว่านี่คือความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยในการกลับมาเล่นให้กับเชลซีเพราะบรรยากาศที่อินเตอร์มิลานนั่นคือครอบครัวหาไม่ได้จากทีมไหนอีกแล้วในโลกโอ้โหดูย้ายไปยังหาเรื่องไม่มีสัญญาซื้อขาดไม่มีออปชั่นนะกลับมาที่แฟนเชลซีจะเอาไหมเนี่ยเอ้าลูกากูให้สัมภาษณ์เปิดตัวชุดแข่งใหม่ของอินเตอร์มิลานในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่า ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของผมเนี่ยนะก็คือกับอินเตอร์มิลานในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงตอนที่ผมย้ายออกจากอินเตอร์กลับไปเชลซีนั่นคือความผิดพลาดนะแล้วก็หันไปถามนิโก้บาเรล่าที่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่นั่งอยู่ข้างๆว่าเฮ้ยใช่ไหมนั่นคือความผิดพลาดใช่ไหมนิโก้บาเรล่าก็แบบยักไหล่แล้วก็บอกกูเตือนมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะลูกูก็เลยพูดต่อบอกว่าในห้องแต่งตัวของอินเตอร์เนี่ยเราอยู่กันเหมือนครอบครัวใหญ่เลยเราใช้เวลาร่วมกันทั้งในและนอกสนามเยอะมากเรากินเลี้ยงดินเนอร์อาหารค่ำด้วยกันเนี่ยนะทั้งทีมเลยในสนามก็เช่นกันทุกคนรักซึ่งกันและกันและไม่มีใครพูดจาว่าร้ายกันเราคิดบวกมองในแง่ดีเสมอเวลามีเกมใหญ่ๆเนี่ยนะมักจะมีผู้เล่นระดับตำนานของอินเตอร์เนี่ยเข้ามาชมเข้ามาเชียร์พวกเราใน Instagram ในโซเชียลด้วยส่งข้อความมาหาให้กำลังใจพวกเราทั้งหมดแสดงให้เห็นแล้วว่าอินเตอร์มิลานคือครอบครัวใหญ่นั่นเองนะแล้วก็การที่ผมย้ายไปอยู่เชลซีเนี่ยนะผมไม่ได้ขายอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในเมืองมิลานไว้เพราะผมตั้งใจจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งโอ้โหแทงใจแฟนเชลซีเหลือเกินเอ้าแฟนเชลซีใน Toon United คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทาง Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ